ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พู่จะพาทุกคนไปเดินป่านะคะ โดยจะพาไปเดินเส้น Stoos Ridge Hike นะคะ ก็จะเป็นทางเดินลัดเลาะสันเขาค่ะ ก็ระยะทางเดินนะคะ ก็ประมาณ 4.7 กิโลเมตรค่ะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนาะ โดยนะคะ พู่จะเริ่มเดินจากฝั่ง Klingenstock นะคะ เดินลัดเลาะสันเขาไปเรื่อยๆถึง Fronalpstock ค่ะทุกคน ก็เดี๋ยววิธีการเดินขึ้นไปนะคะ เราก็ต้องนั่งเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ รถรางไต่เขาทุกข้างบนค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เป็นรถรางไต่เขาที่เขาเรียกว่า stoosbahn นะคะ ซึ่งเป็นรถรางที่ชันที่สุดในโลกค่ะ ชันถึง 110% หรือ 47.7 องศากันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทำลายสถิติโลกของเจมเมอร์บานที่รัฐเบิร์นเลยนะคะ ซึ่งอันนั้นน่ะชันอยู่ 106% ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปเหมือนกันนะคะไปค่ะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋ว stoosbahn กันเลยค่ะทุกคน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน ไม่รอนะจ๊ะ ตรงตามพยากรณ์อากาศเป๊ะจ้า ฝนมาจ้า ได้ปุ๊บแบบเตรียมตัวดีมากค่ะเสื้อกันฝน ส่วนดิฉันไม่ได้เสื้อกันฝนนะคะ แต่ไว้ตอนเดินป่าไม่ได้พกร่มมา ปะแต่คนนี้ไม่ยอมพักนะคะ พร้อมลุยกันต่อ let's go โอ้นี่เขาปั่นจักรยานไปทำงานแน่เลย เมื่อกี้หมวกอีฉันก็ปลิวไปกลางถนนเลยนะคะ เสียดายหมวกเลยต้องหาจังหวะวาง ข้ามถนนไปเอาค่ะ เราตื่นเช้ากันละ 6:30เราก็ไม่หยุดเนาะ เราไปกันต่อ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปไหนกันคะ <laughs> โอ้ยตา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 ย นี่นะคะคันนี้ค่ะที่เราจะนั่งไปนะคะ เราเดินทาง 7:16 แล้วตอนนี้ 7:05 นาทีรถก็มาจอดเทียบชานชาลาแล้วนะคะ เดี๋ยวพอคนลงปุ๊บเราก็สามารถขึ้นได้เลยค่ะ นี่พามาดูห้องน้ำนะคะ นี่โอ้คันนี้ห้องน้ำไฮโซมาก โอ้ประตูก็หนัก ล็อก โอเค นี่นะคะโหกว้างมากทุกคน มีที่แบบเปลี่ยนผ้าให้เด็กด้วย นี่แล้วก็มีอย่างนี้เลยนะจ๊ะ โหสะอาดมาก กว้างขวางสุดๆค่ะ อันนี้ห้องน้ำรถไฟอีกประเภทหนึ่งนะคะ น่าจะ IR หรือ IC จำไม่ได้ค่ะ โหกว้างมากสะดวกสบายกว่าคันเมื่อวานอีกค่ะ โว้ย ทำไมตีโค้งกว้างไม่ได้ ตีโค้งกว้างมากเลย ไปแล้วค่ะทุกคนรถ stoosbahn นะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ อย่างรวดเร็วเลยนะคะ
Willkommen bei der Stossbahn.
นี่ขึ้นมาแล้ว
Wir wünschen Ihnen eine gute Fahrt.
นี่นะคะ มันชัน 110 องศาค่ะ 110% เนี่ยนะคะ นี่มีคนเอาหมาขึ้นมาด้วย คือ รถรางที่เนี่ยนะทุกคน เป็นรถรางไต่เขาที่ชัน แล้วมันดีมากเลยคือว่าพื้นที่เรายืนเนี่ยเนาะ คือมันชันขึ้นอย่างนี้เนาะ แต่พื้นที่เรายืนนะคะ มันจะอย่างนี้ เพราะว่าระบบพื้นของรถรางเนี่ยเนาะ มันจะปรับให้เป็นพื้นแบบเป็นพื้นราบตลอดอะค่ะ ไม่เอียงตามความชันที่รถไต่รางขึ้นราง โอ้มีผ่านอุโมงค์ด้วย พอลอดอุโมงค์ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ สำหรับ stoosbahn นี้นะคะ ถ้าใครมี Swiss Travel Pass นะคะ ก็สามารถใช้บริการได้ฟรีค่ะ แต่ถ้าจะขึ้นเขาไปเที่ยว fronalpstock หรือ klingenstock นะคะ ก็จะต้องใช้ Swiss Travel Pass ลดได้ 50% ก็เสียแค่คนละ 31 ฟรังก์ค่ะ แต่เมื่อกี้ตอนซื้อตั๋วเนาะเจ้าหน้าที่บอกว่า Klingenstock close close เจ้าหน้าที่บอก close นะคะ ขึ้นได้แค่ fronalpstock ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เราเลยอดเดินจากที่ผู้บอกเมื่อกี้จาก klingenstock ไป fronalpstock 4.7 กิโลเมตรนะคะ ก็เดี๋ยว จะ ต้องขึ้น chairlift นะคะ ไปที่ fronalpstock ค่ะ ก็คือขึ้นไป 2 ต่อจากหมู่บ้านสะท้อนนะคะ นี่คือหมู่บ้านสะท้อนข้างบนแล้วค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ไร้รถนะคะ ก็บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ก็เดี๋ยวดูว่าเราจะเดินป่า อาจจะเดินไม่ระยะไปถึง 4.7 นะคะ อาจจะเดินแค่ลัดเลาะสันเขาชมบรรยากาศชมวิวกันค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยนะคะ หมู่บ้านสตอสค่ะ ขึ้นมาก็มีห้องน้ำเลยนะคะ โดยหมู่บ้านนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านที่ ไร้รถยนต์ค่ะ แล้วก็มันเป็นหมู่บ้านในหุบเขาเนาะ ก็ถ้าใครจะมาที่หมู่บ้านนี้นะคะ สามารถมาได้ 2 วิธีค่ะ ก็คือนั่ง รถรางไต่เขา funicular ที่ผู้นั่งขึ้นมาแบบเมื่อกี้ stoosbahn นะคะ ขึ้นมา กับอันที่ 2 ก็คือขึ้นมาจากหมู่บ้านโมชนัตนะคะ ถ้าผู้อ่านผิดก็ขอโทษด้วย โดยขึ้นมา cable car ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ว้าว หมู่บ้านสะท้อนนะคะ ดีมากเลยที่ตัดสินใจมาในวันฝนตกค่ะ ถ้าไม่ตัดสินใจมาเจอฝนแล้วหยุดกลับไปนอนนะ เสียดายเลยค่ะ ดีละที่ออกมาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไป เดินเล่นในหมู่บ้านก่อน นั่ง cable car ขึ้นไปนะคะ มาดูสัญลักษณ์ นี่ สะท้อนค่ะ หมู่บ้านประจำสะท้อนจ้า คือเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เราอยู่กันข้างล่างตรงนี้ Stoosbahn นะคะ เนี่ยเนาะเป็นสถานีแล้วเราก็นั่ง Stoosbahn นะคะ เนี่ยค่ะรถรางไต่เขาที่ชันที่สุดในโลก 110% นะคะ เห็นไหมเขาบอก World Record นะคะ เนี่ยเนาะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็จะมาถึงหมู่บ้าน Stoos ข้างบนแล้วค่ะ แล้วก็เนี่ยนะคะ เห็นไหม เส้นสีแดงนะกากบาทเนาะอันนั้นก็คือ Klingenstock ที่ตอนแรกเราจะไปเดินนะคะ แต่มันปิดเนาะกากบาทปิดเลยก็คือเดินลัดเลาะสันเขาอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วขากลับเราจะไปลงที่ Fronalpstock ก็คือตอนแรกกะจะลงมาทางนี้ แต่เขาบอกว่าทางนี้ปิด เราก็เลยจะต้องขึ้นสองต่อตรงนี้ ไปที่ Fronalpstock แล้วก็อาจจะเดินลัดเลาะสันเขาแค่ประมาณ 2 กิโล แล้วก็เดินกลับตรงนี้ แล้วขากลับก็กลับลงมาอย่างนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ถ้าจะไป Klingenstock นะคะ ต้องไปทางนี้ค่ะทุกคน ต้องไปทางนี้นะคะ แต่เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว เขาบอกที่ว่า Klingenstock ปิดนะคะ เพราะว่าอากาศสภาพดินฟ้าอากาศไม่ดี จะเปิดเฉพาะวันที่มีแดดออกเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป ขึ้นกระเช้าที่ fronalpstock กันค่ะทุกคน Let's go แหม่หมู่บ้านนี้เงียบสงบจริงๆ อันที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ เป็นโรงแรมค่ะ ตอนแรกก็งงว่า เอ๊ะทำไมคนขึ้นมาเร็วจังนั่งกินข้าวกัน คือโรงแรม เนี่ยนะคะ ไปะเดิน คนนี้นะคะ ได้เสื้อใหม่ค่ะ ซื้อปุ๊บใช้ปั๊บเลยนะคะ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไปนั่งกระเช้ากันนะคะ เนี่ยทุกคนมองเห็นกระเช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งจากตรงนู้นนะคะ ขึ้นไปสองต่อไป fronalpstock กันนะคะ โอ้ คนที่นี่นะคะ ไม่กลัวฝนค่ะ เสื้อกันฝนตัวหนึ่งก็ไปได้ทุกที่แล้วค่ะทุกคน สุดยอดจริงๆ เราก็พาคุณแม่เป็น <laughs> ฝรั่งด้วยนะคะ เสื้อกันฝนพร้อม เดินลุยอย่างเดียวจ้า เดินเล่นมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ กระเช้าเพื่อขึ้นไป fronalpstock ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันจะเป็นกระเช้าแบบนี้ เพื่อขึ้นไปนะคะ ไปกันเลยวู้ไปนะคะ เราก็เอาตั๋วที่เราซื้อจากข้างล่างมา ต้องซื้อจากข้างล่างให้เรียบร้อยนะคะปึ๊บเข้ามาแล้วเราก็เข้ามาแล้วจ้า นี่นะคะ เข้ามาแล้วเรา ก็จะนั่งไป คันนี้ไม่ได้แล้ว คันนี้ไม่ทัน แม่นั่งกลางก็ได้ มาเดินมา นี่นะคะ เราก็เดินมา เดินมาจุดตรงที่รอ โอเค แล้วเดี๋ยวพอกระเช้ามานี่เนาะ เราก็เตรียมห้อยก้นลงนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย โอเค เตรียมพร้อมนะคะหย่อนก้นลงค่ะทุกคน 3 4 เย
อ่ะแล้วเขาปิดเราหรือเราปิดเอง
้ เราปิดเอง อ๋อ
แล้วก็นี่ล่ะ
ไม่ต้องมันอยู่แค่นี้
อ้าวมันปิดได้แค่นี้เหรอ
มั้ง อ้าวมันปิดได้ด้วยเหรอ โอ
โอ้้
แต่ถ้าปิดเราจะไม่เห็นวิว เอาขึ้นยังเห็นวิว โอเค โอ้เสียวไหมจ๊ะเสียวไหมจ๊ะเสียวไหมเสียวไหม
เสียวเสียวเสียว
<laughs> โคตรชันเลยทุกคนตื่นเต้นมากไม่น่าเชื่อ คือถ้าใครกลัวกันฝนก็สามารถเอานี้ลงได้นะคะไหนเอาลองเอาลงให้เขาดูสินี่อย่างนี้ก็ได้นี่ก็จะกันฝนได้แต่มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไร โอเค จ้ะงั้นเดี๋ยวเรานั่งไปข้างบนกันก่อนนะคะ Let's go วิวเบื้องหลังนะจ๊ะ ข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านสตอจ้า นี่เห็นบรรยากาศอย่างนี้เลยนะคะวัว ท้องทุ่ง นี่ ว้าว สุดยอดค่ะ เราปิดก่อนดีกว่า <laughs> ฝนตก โอ้ยเดินลงเดินลง เดินลงเดินลง หาที่เปิดไม่เจอ เกือบลงกันไม่ได้นะ อย่างฮาอันนี้ก็คือถ้าจะขึ้น fronalpstock นะคะมาจ้องมาเปลี่ยนกระเช้า2ครั้งค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งที่1ละเดี๋ยวไปเปลี่ยนกระเช้าอีกจุดหนึ่งตรงนี้จ้ะ เหมือนเดิมนะคะเอาบัตรสแตมป์เข้าไปค่ะ มานะคะ เตรียมไปอีกรอบแล้วค่ะทุกคน อันนี้ไม่ค่อยเปียก เมื่อกี้เปียก Let's go โย โว้ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ โอ้ กระเช้าอันนี้มีสั่นเล็กน้อย นี่นะคะ เราจะให้ดูวิว โอ้ นี่นะคะ กระเช้าค่ะ ขึ้นไป fronalpstock ค่ะ ฝนตกเราก็ไม่หวั่น แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเปียก โอเค ไปเด้สวิตวัวกับควายนะคะ เป็นเขาคู่กันค่ะ
วัว
วัว
เอ๊ะตรงนี้ไม่ตกเหรอ
เออตรงนี้พ่อทำไมขึ้นมาข้างบนเราไม่ค่อยตกแล้ว
นะ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยฝนไม่ตก
เฮ้ยฝนหาย
เฮ้ย
<laughs> ฟิน ฟินจุงเว้ยเย้ ความจริงนะคะ เราต้องเดินลัดเลาะสันเขาจากนู่นนู่นนู่นมานะคะ แล้วก็จะมาถึงที่ Fronalpstock ตรงนี้ค่ะ แต่ตรงนู้นปิดเราก็เลยต้องขึ้นกระเช้ามาตรงนี้แทน ก็งงเนาะทำไมเฮ้ยอยู่ดีๆมันหยุด <laughs> ที่ไหนได้ ข้างหน้าเรานะคะ เป็นสัมภาระที่ขนขึ้นมาค่ะ เขาก็เลยเอาของลงก่อนนะคะ เราก็เลยค้างเติ่ง
ของขึ้นเอาของ
เอาของก็ของลงไงเราก็เลยค้างเติ่งอย่างนี้ก่อนค่ะทางกินลมชมบรรยากาศไปก่อนนะคะณ fronalpstock ค่ะทุกคนถึงแล้วค่ะสถานีข้างบน ทุกคนให้ดูความแรงของลม หัวคือนี่จะปลิวหมดแล้วค่ะยืนอยู่เฉยๆยังจะยืนไม่ไหว โอ้ยสุดยอด แรงจริงๆ นี่นะคะ ขึ้นมาข้างบนให้ดูวิว
เดี๋ยวแม่ซื้อไปฝากพี่เจว่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทาง Klingenstock ค่ะ แต่เดินไม่หมดเส้นทาง4.7นะคะ ก็คือจะเดินไปแค่ส่วนหนึ่งเนาะ มาดูบรรยากาศข้างหลังทุกคน มันสวยจึ้งมากค่ะ สวยแบบสวย Amazing Unseen แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็มี สนามเด็กเล่นให้เด็กมาวิ่งเล่นด้วยค่ะทุกคน ได้ยินไหมคะทุกคน เสียงลมจ้าว้าวเรือสาวข้างหลังนะคะ โอ้ยจะปิวหมวกเมืองใส่กันไม่ได้ละ อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก ว้าว นี่นะคะ เส้นทาง Stoos Ridge Hike นะคะ ก็จะเดินเลาะไต่สันเขาค่ะ แล้วนี่ก็จะเห็นวิวสวยจึ้งอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ว้าว Let's go.
นะคะเส้นทางก็จะเดินลัดเลาะ สันเขาแบบนี้ไปตลอดเลยค่ะ เราเดินแค่นิดเดียวนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ลงไปเท่าไหนเดี๋ยวเราขากลับมาเราก็ต้องขึ้นมาทางนี้ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชันนะคะ เพราะความจริงอะตรงนี้เป็นช่วงสุดท้ายที่เราเดินมาจาก ฝั่ง Klingenstock นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงไต่เขาค่ะ ขึ้นไป fronalpstock ค่ะทุกคน นะคะ เราก็ต้องเดินไต่ลงไปอย่างนั้น ไต่ลงไปเรื่อยๆ ยาวนะคะ น้องวัวที่นี่น่ารักมากเลยนะคะ เป็นมิตรกับเรามากเลย ตอนแรกเราก็กลัวไม่กล้าเดินนะคะ แต่น้องๆก็แบบว่า คอยหลบคอยเดินให้เรานะคะ น่ารักอ่ะ น้องวัว switzerland จึงๆนะคะ บ๊ายบาย เก๋กูดนะคะ ว้าว เนี่ยทุ่งดอกไม้สวยงาม ที่ดีมากเลยชอบตรงที่เขามีระเบียงให้เรานั่งพักกลางทางเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราพักกินกล้วยกันตรงนี้ก่อนดีกว่า อย่างฟินเลย ฟินเนเร่ เดินลงมาสิ เดินลงมา วิวสวย กินกล้วยดีกว่า ถ้าฝนไม่ตกเราก็จะไม่เห็นทะเลหมอก โคตรสวยอะ แล้วเราก็มาทานข้าวเที่ยงกันที่ร้านอาหารข้างบนนะคะ นี่สั่งเป็นอันนี้มานะคะ นี่ คล้ายๆอาหารประจำชาติของสวิตพร้อมกับไส้กรอกนะคะ แล้วก็อันนี้คุณปูก็สั่งเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะกับ
ให้คุณ
นักเก็ตค่ะ เดี๋ยวทานข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะ วิวตึงมากทุกคน ไส้กรอกหมูนะอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เนาะคล้ายๆมักกะโรนีอบชีสค่ะ เป็นอาหารของพื้นเมืองของสวิตนะคะ นี่ก็อร่อย สองอย่างนี้ก็ประมาณอย่างละ20ฟรังเนาะ อันนี้ก็20อันนี้ก็20 สองอย่างก็ประมาณ40ฟรังค่ะทุกคน แล้วก็เขาจะมีเนี่ยเนาะ ซอสเนี่ยนะ ketchup อ่ะ อันนี้เขาจะแถมให้ฟรีชุดละ1นะคะ ถ้าจะซื้อเพิ่มก็จะซื้อเพิ่ม ชุดละ ไม่แน่ใจว่า50ฟรังไม่50เซนต์หรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่นะคะ นักเก็ตอร่อยกว่านักเก็ตแมคโดนัลล์อีกค่ะทุกคนกินแล้วแบบโอ้ชีวิตฟินชีวิตดี ตอนแรกดูข้างนอกเหมือนไม่อร่อยเนาะ พอกัดไปแล้วแบบ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ที่ไทยหาแบบนี้ไม่ได้นะคะ ใครอยากมาต้องมาเดินสายสวิตแล้วมากินที่นี่ค่ะ Stoos Ridge Hike ที่ fronalpstock นะคะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ จากร้านอาหารกะจะเดินลงมาเล่นๆมาดูทาง แล้วก็เห็นคนเดินลงมาเยอะมากทุกคน แล้วก็เลยถามเขาว่า เนี่ยเดินลงไปไหนกันหรอ เขาบอกไปหมู่บ้านสะท้อนนะคะ ฉันก็แบบมองคุณนายแม่ แม่จ๋าไปไหวไหมจ๊ะ <laughs> แม่จ๋าไปไหวไหมจ๊ะ <laughs> หลอกล่อนางนะจ๊ะ เดินลงไปแต่อาจจะลงไปแค่สถานีเดียว ชอบเส้นทางเดินป่าที่นี่มากเลยอ่ะ เขาทำสวยเนาะ สวยแบบ เหมือน Lord of the Ring เลยอ่ะ คือดอกไม้แบบสวยมาก ถ่ายรูปไปยังไงมันก็ไม่สวยเท่าตาเห็นอะ จริงนะ เนี่ยนะคะ ทางเดินเขาทำดีมาก มีป้ายบอกทางค่ะ เนี่ยนะคะ มันก็จะเดินลัดเลาะลงไปอย่างนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลงไปนะคะ เราลงไปแค่ประมาณ 40 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ จะไปลงอีกแชร์ลิฟต์หนึ่งลงไปหมู่บ้านสะท้อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะหาทางที่ไปขึ้น chairlift อีกอันลงไปหมู่บ้าน Stoos ได้หรือเปล่านะคะ <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นจนวินาทีสุดท้าย ถ้าหาทางลงไม่เจอ เราก็ต้องเดิน ลงยาวจ้า <laughs> วันนี้บอกฉันไม่น่าหลงกลเยพูเลย <laughs> เพราะตอนนี้ cable car มันอยู่ตรงนู้นทุกคน พาแม่มาทรมานบางเทิงอีกแล้วค่ะ กำลังจะหาทางลงไปนู่นนะคะ สีเหลืองข้างหน้า
นู่นไง
แล้วทางนู้นไม่มีทางลง เราก็เลยต้องมาลงทางนี้
ก็นู่นไงทางลงอ่ะ
ใช่ใช่ก็เจอแล้วไง คือตอนแรกทำไมฝั่งนู้นมันไม่มี ก็เลยต้องเดินผ่านพื้นที่ส่วนตัวของบ้านหลังนี้ ลงไปทางนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลงไปทางนี้ ใช่ เย้ เจอสถานีกระเช้าลงไปที่เมือง Stoos แล้วนะคะ โอเค let's go แล้วในที่สุดก็ได้นั่ง chairlift ลงแล้วนะคะ ทุกคนหาทางลงจนได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวลงไปหมู่บ้าน Stoos ข้างล่างนะคะ พาแม่ออกกำลังกายทุกที่จริงๆ เอาเป็นว่า บ๊ายบายไปกับหมู่บ้าน Stoos นะคะทุกคน บ๊ายบาย ก็นะคะสำหรับใครที่ ชอบเดินป่านะคะ พู่ก็แนะนำเลยค่ะ Stoos Ridge Hike นะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสก็คือเนี่ยถ้าไม่เจอสภาพอากาศแบบฝนฟ้าจะตกแบบพู่เนาะ พู่ก็แนะนำเลยเนาะให้มา นั่ง stoosbahn ขึ้นมาเมืองที่ Stoos นะคะ ซึ่งเป็น stoosbahn นี่เป็น รถรางไต่เขาที่ชันที่สุดในโลกค่ะตอนนี้ แล้วก็พอมาถึงหมู่บ้าน Stoos นะคะ ก็นั่ง chairlift นะคะ ขึ้นไปที่ Klingenstock นะคะ แล้วก็เดินลัดเลาะตันใส่เขานะคะ เนี่ยมันก็จะเห็นวิวเป็นทะเลสาบ lake อยู่ข้างหลังตลอดทางค่ะ ก็เดินมาประมาณ 4.7 กิโลเมตรเนาะประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็เดินไปถึงทาง fronalpstock นะคะ ก็ สนุกดีแต่อย่างพูดวันนี้ อากาศไม่ดีเนาะ ฟ้าฝนมันจะทำท่าจะตกเนาะทาง chairlift ที่ขึ้นทางฝั่ง Klingenstock ค่ะเขาเจ้าหน้าที่เขาก็เลยปิด พอปิดพู่ก็แบบโหเสียใจเล็กน้อยก็เอาไงดีวะ ก็เลยแบบแม่ chairlift ไปขึ้น fronalpstock แล้วกัน แล้วเราก็เดินเล่นลงมาเนี่ยเนาะ ประมาณโลหน่อยๆค่ะ ก็เดี๋ยวตอนเนี้ยเดินลงมานิดหน่อยชมบรรยากาศข้างทางเก็บวิวทะเลสาบเลยอย่างนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปทางฝั่ง Fronalpstock นะคะทุกคนก็ หวังว่าคลิปนี้จะพาทุกคนดูบรรยากาศที่สวยงามของสวิตนะคะเห็นไหมคะสวยที่นี่ก็น่ารักนะ มีคนมาแบบเป็นทั้งครอบครัวพ่อแม่ เด็กเล็กก็คือมาเดินป่ามาอยู่กับธรรมชาติกัน และที่สำคัญนะ น้องวัวที่เนี่ยค่ะ วัวระหว่างทางเลยเนาะ เขาไม่กลัวเราเลย จริงๆ แล้วก็ระหว่างทางก็มีเก้าอี้มานั่งให้นั่งกินปิกนิกก็คือคนเตรียมน้ำเตรียมกล้วยเตรียมขนมปังให้พร้อม เนาะ เนี่ยน่ารักมากเลยน้องอ่ะ มันมืดเนาะมองไม่เห็น <laughs> ก็ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พู่ด้วยละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพู่จะพาทุกคนไปเดินป่าที่ไหนที่ switzerland อีกฝากติดตามด้วยละกันค่ะบ๊ายบาย นี่นะคะมันก็จะเป็นกระเช้า หลังคาเปิดโล่งแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปเลยนะคะ มันก็จะเห็นวิว 360 องศาค่ะทุกคน นี่มันจึ้งมากนะคะ ถึงฝนจะตกแต่บรรยากาศก็สวยงามค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูวิวฝั่งนี้นะคะ ดูทะเลหมอกปังๆค่ะในวันที่ฝนตก